ครั้งที่แล้วเท่าไหร่นะ570เหรอ
ถ้าอยากรู้ครั้งที่แล้วเท่าไหร่กลับไปดู part ที่แล้ว
นี่กูต้องกลับไปนั่งดูเองเลยอ่ะ ขอโทษที คลิปนี้อาจจะแบบขึงขังหน่อยนะ คลิปแบบ คลิป5 นาทีอ่ะพอบอสมันน่าจะสู้ยากไอ้สู้ง่ายเนี่ย เฮ้ย perfect
อียา
เฮ้ย
เจ็บรอบ แล้ว
perfect เฮ้ยง่ายจริงนี่หว่า เฮ้ย
easy โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ
โอ้ย ในเมื่อเราไม่รู้ไม่ใช่ โอ้ย
โอ้โห ดูดิ มันหลบยากมากเลยนะ
มันต้อง perfect jump ทุกรอบ
เออ
โอ้โห โอ้โหดูดิแล้วมันใกล้ตาย <laughs> เลือดมันลด
มาเอาหัวใจกับด่านง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวดูกู เดี๋ยวมึงดูกู ขอแค่ใจมึงนิ่ง ขอแค่ใจมึงนิ่งอะ กูนิ่งมาก ลืมกระโดด อยากใหญ่ใจต้องนิ่ง อัดออกหมดแล้วไง
โมดีกว่า
ลืมอ่านสารบัญบทนี้
อันนี้ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่โดน damage ใช่ใช่
โอ้ย ไอ้เหี้ย ไม่ควรโดน damage แท้ๆเอาใจไม่นิ่งเหรอเสีย โอ้ย ใจไม่นิ่งอะเสีย
เสียนิ่งไม่ไหวแล้ว เสียโดนไปสองรอบเสียนิ่งไม่ไหวแล้วตัวอะไรวะ
โดมิโน
แอบ tie-in มะเนี่ย
โอ้ เหี้ยจากทีนึงเลยเอาจากทีนึง
เหี้ย โดนลูกเดียวกันเลย ขอเลข3ดิ ขอเลข8ดิ โอ้ย
โอ้ยสวยงาม
โอเค จริงๆยิงนิ่ง
อะไรนะ
จะบอกว่าจริงๆยิงนิ่งก็ได้นะเว้ย ไม่โดนหรอกอันเนี้ยโดนเมื่อกี้โดน
จริงอะ ทำกูเสียศูนย์ พูดได้อะไรขึ้นมาเนี่ย
กูเซ็งเลยอ่ะ
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
กูเซ็งอ่ะ
โอ้โห เนี่ยระดับแก้วเหล้า
เอาทุกด้านเลย น้องๆบางคน คอมเมนต์ถามเฮ้ยพี่ทำแบบนี้พี่เอาคอนเทนต์หรือเปล่า
อย่าผ่านมากันแล้วนะ
เออ ใจกูอยากผ่าที่ผาย เอ้าไอ้เหี้ยอย่างนั้นได้เหรอ เอากูไม่ลงไหลนะ เฮ้ยเทคนิค ไอ้เก่งระเบิดกูยิงพอดีหน้ามันหลุดเลย เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย เฮ้ยเก่งเก่ง perfect perfect ไอ้เหี้ย ถามจริง
บทจะง่ายก็ง่าย
เฮ้ย สู้กับจอมมารแล้วเหรอเดี๋ยวกูกดอะไรไปเนี่ย
กดโนไม่รับข้อเสนอมันเราต้องสู้มัน
เชี่ยรับข้อเสนอก็จบไปแล้วแท้ๆ ขอโทษครับท่าน ค่อยพอได้ตั้งใจ
ระวัง
Why are you running?
อะไรอะไร
แม่งวิ่งตามติดตูดกูเลยเมื่อกี้
โอ้ย
เฮ้ยสตาร์โลกคาบแล้ว
พาไปดูเฟส2
โอ้โห เฮ้ยขี้หูเก่งขี้หูระเบิดได้
ใช่คิวระเบิด
ขี้หูซาตานมันมาหาอะไรขนาดนั้นเลยอ่ะ เฮ้ย ขี้หู ตีขี้หูเร็วเดี๋ยวขี้หูระเบิดนะโอเคสตาร์ทัชเชอร์เหรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยมทูตอ้วน ยา
ไอ้โบบูม
เฮ้ย ถ้าไปเล่นไปมันจะชนะแล้วเหรอ นะ
ไม่
โอเคโอเค กูพูดเร็วไปโอเค
ดูดิดูดิดูดิ โอ้ย ลงทิ้งใครก่อน
สบายสบาย สบายไป fly away ทำไมซาตานต้องเป็นแมงมุมวะ ใช่แมงมุมแม่งคือซาตานแมงมุมแม่งคือผีร้าย แมงมุมเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่ไม่ควรเกิดมาบนโลกนี้ที่ไม่ควรมีอยู่จริงบนโลกนี้
โอ้ย <laughs> พูดไม่ได้กระโดดเลย ขอเลือดหน่อย กูตามมาแล้วไผ่ ไอ้จีลูกน้อง
แม่งเอาเจ้านายบังไอ้เหี้ยนี่
ระวัง
นี่ไง
ระวัง
มันลอกคราบแล้วอะ เชียลอกคราบแล้วต้องเจอโซพุตรุมสาว กูร่วงแน่เลย ถ้าในเมื่อปืนลูกไฟมันแรงไอ้ปืนลมมันแรงใช่ไหมแล้วก็เอาปืนลมมาเล่นด่านนี้เพราะว่าด่านนี้บอสตัวใหญ่ดูไว้นะครับน้องๆเป็นทริค how to ผ่านเกม <laughs> how to ผ่านเกมนะครับน้องๆ <laughs> เนี่ยไอ้ลูกเด้งเนี่ยง่าย
เอ๊ะเมื่อกี้ใครพูดเลย ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ถอนประชุมต่อไปได้นะครับ
โอ้ เฮ้ย
เปลี่ยนตัว
เก่งมึงเปลี่ยนไป มันทำอะไรได้อะตัวใหม่อะ
โง่ไง นี่ double jump
ไม่ก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลยเดี๋ยวพระเจ้า
มันได้เลยมันได้ double jump dash parry แล้วก็ invincible roll
ไม่เป็นไร กูจะทำเอาไว้ แล้วกูจะอัพคลิปนี้ลง YouTube เผื่อวันหนึ่งลูกกูโตขึ้นมา จะได้ไปคุยกับเพื่อนได้ เหมือนกับตอนเด็กๆเนี่ย ที่แบบตอนเราเด็กเราชอบคุยไง เอ้ยพ่อมึงทำงานเลยวะไอ้พ่อกูเป็นตำรวจเอาพ่อกูไปจับพ่อมึงเลยไอ้พ่อกูเป็นนักมวยมาต่อยกับพ่อกูเปล่าแบบเนี้ย ทีนี้ปุ๊บลูกกูก็จะไปมูแล้วไอ้พ่อกูเล่น Cuphead จบ
ว้าวโคตรเท่เลยพ่อนายโคตรเท่เลย
โอ้พ่อนายเก่งมากเลย
พ่อนายโคตรเจ๋ง <laughs> พ่อนายนี่อย่างเจ๋งเลย
จะได้ลูกกูจะได้เอาไว้คุยได้ พ่อเราเล่น Cuphead จบพ่อฮะ ผมภูมิใจในตัวพ่อนะฮะ ที่พ่อเล่น Cuphead จบ แล้วลูกก็ลูบหัวกูทีหนึ่งเนี้ย ลูกพ่อ นี่เป็นไงรออ่อยด้วย ไม่ต้องร้องนะฮะพ่อ กูเอาอะไรมานะ พัดลมเหรอ
ลีไอ้ลูเออใช่ เราใช้กับไอ้ตอนที่มันเรียกไอ้สองตัวบินมาก็ได้
ไอเรียกไอ้บอยบูมออกมาเหรอ
มึงเล็งตัว นั่นแหละ
เสียแล้วกูตาย โอ้มึงตายสูงเกินไปเก่งไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้หาใจถึง
ร้องไห้แล้ว
จะหนาวเหน็บหนาว
อย่างนี่หว่า <laughs> ยังไม่ถึงเฟสร้องไห้เลย
เพียงไหนจะป่าไป ปรักเอามีกีดกันใจ กลายเป็นรายการร้องเพลงดีกว่านะทำรายการร้องเพลงดีกว่านะ แช่เกลือไว้ให้ตายทั้งเป็น นี่พอทำเพื่อลูกอยู่เนี่ย ลูกดูคลิปนี้ไว้ แล้วลูกจะได้ดูว่าสมัยเด็กพ่อลำบากขนาดไหน ไอ้บูบูมากูเอาตัวกดตัวซ้ายกดตัวซ้ายกดตัวขวากดตัวขวา
จ้าเขี้ยวประสานเขี้ยว
เย้เทียเก่งมากชิคกามารุ ชิคกามารุไม่ใช่เคียวภาษาเคียวไม่ใช่เหรอ เก่งมากเฮ้ย
ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
หน้าเหมือนกูตอนนี้เลย มันจะหลบยังไงอ่ะมันไม่มีทางหลบได้เลยนะ เก่งเก่ง perfect perfect
โอ้
ดู
โอ้
เฮ้ยนี่เราเลือดเต็มเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ย A บวก นั่งกอดอกอยู่นะตอนนี้พูดไว้ก่อนเผื่อไม่มีใครเห็น อ้าว นั่นก็จบแล้วดิ
แล้วสองคู่หูอะไร
ไม่ กูหน้ากูไม่ได้เบิดไอ้สองแก้วนะหน้ากูเบิดไอ้จอมันแห้งอยู่ตรงกลางอะ จบแล้ว
เป็น DLC ต่างหาก
มึงคิดว่าเราควรเล่น DLC เหรอวะ
ง่ายจะตายง่ายกว่าไอ้ตัวลูกเต๋า
ถ้าเกิดคลิปนี้มียอดไลค์ถึง2ไลค์เราจะเล่น DLC ต่อ ขอโคตรน้อยเลยอ่ะก็เอาเป็นว่านั่นแหละ เล่นไม่เล่นเดี๋ยวว่ากันอีกทีไปแล้วไป
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เราลืมส่วนสำคัญไปได้ยังไง ว้า200 ครั้งก็ถือว่าใช้ได้อยู่ไก่แค่บอส
สองด่าน
ใช่ไก่แค่2ด่านกับบอสอีกเกือบ10 กว่าตัว <laughs> ก็ใช้ได้อยู่โอเคไปละ